จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มะม่วงมานะคะ 39 โครน คิดเป็นเงินไทยเท่าใดพี่น้อง ว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ 160 170 180 นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่หน่วยนี่ 170 80 บาทนะคะ 170 180 บาท แล้วก็สิแกะเปลือกออกนะคะ เจ้าของร้านว่า พี่น้อยอันนี้เปรี้ยวมากเลยนะ ว่าซั่น พี่น้อยกินทั้งเปลือกนะ โอ้ กินทั้งเปลือก เฮ็ดจั่งใดสิหยำได้ อีพ่ออีแม่ ข้อยก็สิฝานบางๆ แล้วเนาะ แพงปานใดก็คือสิบ่กินเบิดเปลือกดอกติพี่น้อง มันสิโพดไปเนาะ ปอกค่ะ นี่หน่อยสิซิมเบิ่งก่อนนะว่ามันส้มส่ำใด สิได้ฮู้จักว่าสิได้เฮ็ดน้ำจิ้มถืก ก็โอเค ฝานบางๆ นะคะ สำหรับแม่ยายน้อย ก็สิปอกประมาณนี้ ก็สิฝาน อันฝานหนาหยำบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง บ่มีปัญญานะคะ เดี๋ยวแข้วสิหยำผักบ่ได้ จะสิเฉือนบางๆ ประมาณนี้แหละค่ะ กินให้หายอยาก ความจริงแล้วแม่น้อยว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยดีกว่าเด้ กินหยังกะได้กินสมใจอยาก มีหยังอยากกินตอนใดก็ลุกไปก็ได้กินเนาะ แต่อยู่เมืองนอกนี่บ่มีเลยค่ะ บ่มีขายนำรถเข็นนะคะ บ่มีขายตามเซเว่นอีเลฟเว่น บ่มีนะคะ ทุกอย่างอยากก็ต้องหาซื้อมาทำกินเองเนาะค่ะ เนี่ยก็จะซอยไว้แค่นี้ก่อน จากนั้นก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มกันนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มนี่หน่อยก็มาเอาน้ำตาล มาเอาผงชูรส มาเอาพริกก่อนค่ะ จะได้บ่ต้องตัดต่อคลิปให้วุ่นวายนะคะ เนี่ยก็จะใส่ผงนัวนะคะ ผงชูรสนะคะ บักพริกป่นค่ะ สุดแต่ความชอบ น้ำตาลนะคะ โอ้ น้ำตาลหลายเติบแน่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเปรี้ยว อ่ะ ประมาณนี้นะคะ กะปิ กะปิ กะปริ ใส่ลงไป ประมาณนี้ ไม่ต้องมากมาย น้ำปลา ใส่ลงไปนะคะ เขามีกะปิ เขามีน้ำปลาแล้ว เอากะบี้มันให้มันเข้ากันนะคะ นี่เลย คนให้ละลายเลยนะคะ เอาให้ละลายแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงซอย ลงไป คลุกเคล้า บ่ต้องกลัวนะคะ ว่ามันจะบ่นั่น เพราะว่าเดี๋ยวหอมแดงก็ไปถืกบักพริก ถืกน้ำตาล เดี๋ยวก็ยุบโตนะคะ เฮาสิบ่เฮ็ดให้มันเป็นน้ำมากเกินไป เพราะจะใส่บักม่วงขุยนะคะ แล้วเฮาต้องเฮ็ดให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันให้เสียบสับเรียบร้อย น้ำลายแตกพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ สำหรับน้ำจิ้มของแม่ย่ายน้อย บ่ต้องอะไรมากมาย แค่นี้ก็ถือว่าโอเค นี่ค่ะ ม่วงเฮานะคะ หน้าตาน่ากินไหม มะม่วงเรา เดี๋ยวเราจะกินกันเลยนะจ๊ะ